มักซิดาปลูกไว้พี่น้องเลยมักซิดาปลูกไว้แต่ผนแล้วนี่ดิยมักซิดาปลูกไว้ก้าวจรได้หมากได้ผลแล้วพี่น้องได้หมากได้ผลแล้วห่อไว้หมากเลยห่อไว้เนาะดีสีงามเลยงามเลยงามเหลเืองอ่อยห้อยเลย กบน้อยพี oy, ses, ่น้องเอ้ยกบน้อยกำลังมาสิมาสิกำลังมากบไมน้อยพี่น้องได้ผลแล้วได้ผลแล้วมากินนำกันพี่น้องมากินนำกัน โอ๊ยโอ๊ยโอ้ยโอ๊ยโอ๊ยมาทำอิดบ่ใหญ่ปันไดแนวเบ่ใหญ่บ่กว่าแนว่สำกับปั้นใหญ่กว่ากระปั้นสุกขักแล้วสุกขักสุกขักสุกขาดได้ผลแล้วสิจาปลูกใส่กระถางหน่อยก๊กน้อยได้ผลได้ผล กำลังหมากหมากใกำลังหมากกำลังดอกน้ำกรมีปลูกด้วยพี่น้องเย้ยปลูกได้กินได้กิน